รุ่นเด็กไม่เข้าใจแต่รุ่นใหญ่เขาใช้กัน
ไม่เข้าใจ รุ่นใหญ่เขาใช้กัน
แชมพูปิดผมขาว
พอมีหงอกกับผู้หญิงไม่ได้หรอกคุณก้องมันเสียเซลล์
อ่า
ขอแค่คุณไม่มีผมขาวเนี่ย คุณดูสาวแน่นอน
ครับ คุณนัททำแบรนด์แชมพูปิดผมขาวที่มีชื่อว่า
ดูดีแคร์ค่ะ
ดูดีแคร์อุ้ยอ๋ออันนี้อันนี้เหรอ
เห็นไหมคะ ใช่ครับผม
มาดูดิมาดู พวกเรามาดูกันเร็วเกิด
<laughs> โอ้ยตาลาน้องก้องไม่เคยเห็นหงอกค่ะ
เกิดมาไม่ เกิดมาไม่เคยเห็นคนผมงอกเลยอะ
คุณผู้ชมคะ ใช่เพราะว่าหงอกของคุณก้องร่วงไปหมดแล้วนะคะ ก่อนอาบน้ำผมแห้งๆแบบนี้ กดออกมาผสมกันแบบนี้ได้เลย แล้วก็ป้ายไปเลย หมักทิ้งไว้ครบเวลาเข้าห้องน้ำอาบน้ำสระผมเลย
ขายไปแล้วกี่ขวด
โอ้โห เป็นล้านกว่าขวดนะคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยมาดูประวัติการสั่งซื้อหนึ่งอาทิตย์สั่งซื้อ เจ็ดพัน โอ้แม่เจ้าทำอะไรคุณคุณพี่
เออ
อ่ะตุนไว้กลัวหมด
ตลาดที่มีอยู่จริงเงินแน่นๆ
อยู่จริงแล้วจริงๆนะคะนะต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงมียอดขายร้อยกว่าล้าน เพราะเนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่ใช้แล้วจะต้องมีการกลับมาซื้อซ้ำใช้อย่างต่อเนื่อง
ก่อนจะเป็นนักธุรกิจร้อยล้านเป็นหนี้สิบล้านเครียดไหม
ค่ะ เป็นหนี้นะเชื่อว่าทุกคนเครียดหมดแล้วค่ะ
อืม
แต่เป็นหนี้ก็ต้องใช้ไงคะ
สี่สิบบวกลบอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะท้อใจแล้วหมดไฟแล้วเราไม่สามารถเป็นธุรกิจร้อยล้านได้แล้วแต่ทำไมคุณนัททำได้
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ it doesn't matter you how old you are นะจะบอกคำนี้เสมอว่าไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ขอแค่ใจคุณสู้
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับแชมพูปิดผมขาวเนี่ยสามารถขายดีสร้างรายได้เป็นร้อยล้านเลยนะครับสำคัญที่สุดเราสามารถเอาแชมพูปิดผมขาวเนี่ยไปหากินนะครับกับคนรุ่นใหญ่ที่ผมหงอกต้องการปิดหงอกเพราะเขาว่ากันว่ากำลังซื้อสูงรักแล้วรักเลยไม่เปลี่ยนแบรนด์ง่ายๆยังไงก็ต้องซื้อวันนี้ครับโอกาสหากินกับรุ่นใหญ่มาแล้วตามมาเดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆก็ขายได้นะคนมีอายุก็ขายได้ คุณนัทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่บอกไว้ว่าจะวันนี้จะพามาทำธุรกิจกับรุ่นใหญ่กันคุณนัทอายุเท่าไหร่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ สี่สิบสอง เข้า สี่สิบสาม แล้วค่ะ ไม่กี่เดือนนี้
สี่สิบสามปีเคยผ่านช่วงผมหงอกมาแล้วหรือเปล่า
สี่สิบสามปีค่ะ โอ้โห มาตั้งแต่ สามสิบ ปลายๆแล้วค่ะ
บอกเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยทำธุรกิจเขาเรียกว่าแชมพูปิดผมขาวคนเขาต้องใช้กันจริงๆ
จริงค่ะ ปกติแล้วเนี่ยท่านใดที่มีปัญหาผมขาวนะคุณก้อง มักจะทนไม่ค่อยได้หรอก เพราะมันทำให้เราเสียบุคลิกภาพไงคะดูแก่กว่าวัย
เออ
ดูโทรม
รุ่นเด็กไม่เข้าใจแต่รุ่นใหญ่เขาใช้กัน
ไม่เข้าใจ รุ่นใหญ่เขาใช้กันใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
พ่อผมเก้าสิบสาม ทำเองทุกเดือน
น่ะ เห็นไหมคะ
แม่ผมก็ใช้คุณนัททำแบรนด์แชมพูปิดผมขาวที่มีชื่อว่า
ดูดีแคร์ค่ะ
ดูดีแคร์ขายไปแล้วกี่ขวด
ใช่ค่ะ โอ้โห เป็นล้านกว่าขวดนะคะคุณก้องใช่ค่ะ
ล้านกว่าขวด
ต้องบอกว่าเรามี Data หรือว่า Data Base ลูกค้าที่เป็น User จริงๆ End User จริงๆนะคะของเราเนี่ยอยู่ใน
อืม
Data เราประมาณ สองแสน กว่าคนเกือบ สามแสน คน
สามแสนคนคือสามแสนแล้วเขาใช้ซ้ำ
ใช่ค่ะ ใช้ซ้ำเพราะผลิตภัณฑ์ของเราต้องบอกว่ารุ่นแม่รุ่นพ่อนี่ใช้กันเยอะมากลูกๆเนี่ยมาซื้อให้แม่ให้พ่อกันเยอะมาก
นี่ นี่
กรี๊ดมากบอกได้เลย ไม่เคยใช้แบบนี้ ไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อนเขาบอก
ฮะ เผื่อว่าไม่มีความรู้มาก่อนเลยพี่นัทพูดจริงนะน้องก้องไม่เคยรู้จักเลยแชมพูปิดผมขาวเนี่ยมันคืออะไรครับ
ตลาดผลิตภัณฑ์ผมขาวในท้องตลาดเราอะจริงๆมันมีหลายแบรนด์เยอะมากนะคะคุณก้องแต่เพียงแค่ว่ามันก็จะมีความในในเรื่องของความยุ่งยากในการใช้บางคนเขาก็เลยนิยมเข้าร้านกันแต่ทีนี้ดูดีแคร์ของเราอะค่ะเราได้ผลิตแชมพูนะคะเป็นในรูปแบบของแชมพูปิดผมขาวเนี่ยมีตั้งแต่ครีมย้อมอย่างเงี้ยค่ะเป็นครีมส่วนใหญ่จะเจอก็คือเป็นครีมย้อมที่ต้องเอาถ้วยมากวนผสมกันก็คือแบบเขาก็จะต้องเอามาแบบใส่ถ้วยแล้วมาป้ายป้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อ่ะ เหม็นน่ะ
อ่ามันจะเหม็นนิดนึงนะคะก็คือแบบว่าก่อนๆหน้านี้เขาก็จะใช้ประมาณนั้น
เออเออ เออ นั่นคือยังไม่มีนวัตกรรม
ยังไม่มียังไม่มีนวัตกรรมนะคะอ่ะทีเนี้ยเราก็ได้มาประสบพบเจอกับตัวเองนะคะกับคนที่เรารักสามีนะคะสามีอันเป็นที่รักนะคะก็เราก็เลยมาพัฒนานะคะก็ได้แชมพูปิดผมขาวแบรนด์ดูดีแคร์แชมพูปิดผมขาวค่ะ
อ่า ครับ เออ แชมพูปิดผมขาวแบรนด์ดูดีแคร์
ดูดีแคร์ ในขวดนะคะในกล่องนี้นะคะก็จะมีหนึ่งขวดนะคะขนาดอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนัดเองนะคะใช้แชมพูปิดผมขาวแบรนด์ตัวเองแต่ว่านัดไม่ชอบสีดำไงคุณก้องมันก็จะทำให้ดูเป็นหน้าดุดูแก่ยังไม่อยากไปถึงขนาดนั้น
ใช่ตอนแรกผมเจอตอนแรกเด็กอายุยี่สิบกว่าจะมารู้เรื่องธุรกิจได้ยังไงกันเนี่ย
ใช่ไหม โดนขาวนัดเองนะคะนัดใช้อยู่ด้วยกันสองสีเพราะฉะนั้นแชมพูของเรามีทั้งหมดห้าสี
สระสระเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วดำเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มีหงอกเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
อาทิตย์ละกี่ครั้งอะต้องสระ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าบางท่านอาจจะสองอาทิตย์ครั้งเขาหงอกขึ้นเขาก็สระซ้ำทุกสองอาทิตย์ดำแล้วดำเลยจะสระซ้ำก็ต่อเมื่อหงอกใหม่คุณขึ้นมาแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ
พอมีหงอกกับผู้หญิงไม่ได้หรอกคุณก้องมันเสีย
อ่า
self
Five in one
Five in one ก็คือว่าเนื่องจากว่าเราใส่สารสกัดนะคะจากธรรมชาติหลักห้าชนิดด้วยกันนะคะมีขิงมีโสมมีงาดำมะกอกดำแล้วก็น้ำมัน argan oil เพราะฉะนั้นเราอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติห้าชนิดใส่เข้าไปด้วยเพื่อบำรุงเส้นผมและรากผมให้แข็งแรงสีถัดไปก็คือสี
โอ้โห
deep brown ก็คือเป็นสีน้ำตาลมะฮอกกานีต่อไปก็จะเป็นสี dark coffee สีนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้ชายใช้ได้นะคะหรือว่าคุณผู้หญิงใช้ได้เช่นกันไม่ชอบดำสนิทไงแต่อยากได้น้ำตาลเข้มๆอ่ะ
Red Berry
red berry สำหรับสาวเปรี้ยวนะคะจริงๆนัดเองก็ชอบ
สี่สิบเปรี้ยวได้
เอาแน่นอนสิคะ
สี่ห้าเปรี้ยวได้
แน่นอนค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขนัดบอกให้ก่อนใครขอแค่คุณไม่มีผมขาวเนี่ยคุณดูสาวแน่นอน
ห้าสิบเปรี้ยวได้ป่ะ เออ ครับ ขอเพียงไม่มีผมขาวคุณ
คุณดูสาวแน่นอน
โอ้โห
อ่ะสีนี้อีกสีหนึ่งนะคะก็จะเป็นสี light brown นะคะสี light brown ก็คือเป็นสีน้ำตาลบรอนทองน้ำตาลอ่อนนั่นเองนะคะสีนี้นะคะเหมาะสำหรับสาวที่ชอบแบบว่าความเป็นแฟชั่นคล้ายๆกันกับ red berry แต่ไม่แรงเท่า red berry นะคะอย่างสีนัทเองนัทใช้ light brown ผสมกับ dark coffee นะคะคุณผู้ชม
อ๋อสองอันนะครับ
ใช่นัทใช้สองสองสีนี้ผสมกันถึงจะได้สีนี้ออกมา
คุณนัทก็กำลังจะบอกว่าซื้อสองขวด
ซื้อสองขวดคุณจะได้สีนี้
แล้วไงเอาเอาแบบอันนี้อันนี้ปื้นหนึ่งอันนี้ปื้นหนึ่ง
ผสมกัน ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรามีทีมนะคะ call center นะคะหรือ customer service คอย support แนะนำวิธีการใช้ให้อยู่แล้วค่ะ
ครับ ในฐานะที่คุณนัทนี่อยู่กับรุ่นใหญ่มานานเขารักแล้วรักจริงเขากล้าสเปน
ค่ะ รักจริง โอ้โหแน่นอนค่ะ
เงินเขาเยอะ
ลูกค้าบางท่านเนี่ยมาดูประวัติการสั่งซื้อหนึ่งอาทิตย์สั่งซื้อ เจ็ดพัน โอ้แม่เจ้าทำอะไรคุณคุณพี่
เออ
อ่ะตุนไว้กลัวหมด
ตลาดที่มีอยู่จริง
ตลาดที่มีอยู่จริงแล้วจริงๆใช่ค่ะแล้วต้องบอกก่อนว่าลูกค้าใช้แล้วต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะและต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงมียอดขายร้อยกว่าล้านเพราะเนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่ใช้แล้วจะต้องมีการกลับมาซื้อซ้ำใช้อย่างต่อเนื่อง
เงินแน่นๆ นะ พาไปลองใช้ได้ไหม
ได้เลยค่ะวันนี้ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวลองใช้ให้ดูเลย
แต่ แต่ก่อนลองใช้ขอเดินดูออฟฟิศนะออฟฟิศออฟฟิศร้อยล้านเพิ่งเพิ่งย้ายมาเมื่อไหร่
ยินดีค่ะด้วยความยินดีได้เลยค่ะ ได้เก้าเดือนเองค่ะ
เก้าเดือนออฟฟิศสวยมากเลย
ใช่ใช่
ออฟฟิศนี้เก้าเดือนใช้เงินทำไปกี่บาท
สี่สิบกว่าล้านค่ะ
สี่สิบล้านบาท
ใช่ค่ะทั้งหมดใช่ไหมคะ หนึ่งพันแปดร้อย ตารางเมตร
หนึ่งพันแปดร้อย ตารางเมตรนะครับสี่สิบล้านสร้างด้วยเงิน
สดค่ะ
ห้องนี้ห้องอะไรเท่จังเลย
จริงๆต้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอค่ะเอาไว้สำหรับทำตัวเองด้วยก็เรามีผลิตภัณฑ์ผมปิดผมขาวได้เองอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องไปซาลอนสามีก็เลยเนรมิตห้องนี้ให้
ครับ โอ้ขอขอให้ไม่มีผมขาว
ขอให้แค่ไม่มีผมขาวแค่นั้นแหละ
สามีรักสามีหลง
สามีรักสามีหลงแน่นอนค่ะต้องบอกเลยนะคะเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามี subject หรือว่าเรามีน้องนะคะที่เขามีผมขาวอ่ะ
ครับ
คนทางบ้านผู้ชมทางบ้านจะได้
อาทำจริง
จริงๆจะได้อินไงค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีครับพี่อะไรครับ
ชื่อ
อายุเท่าไหร่ครับ สี่สิบอุ้ยอ๋ออันนี้อันนี้เหรอนี่
เห็นไหมคะ ใช่ก็ผม
มาดูดิมาดูดิพวกเรามาดูกันเร็วเกิด
<laughs> โอ้ยตาลาน้องก้องไม่เคยเห็นหงอกค่ะคุณผู้ชมคะ
เกิดมาไม่ เกิดมาไม่เคยเห็นคนผมงอกเลยอะ
ใช่เพราะว่าหงอกของคุณก้องร่วงไปหมดแล้วนะคะเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ขึ้นตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย
อ๋อตอนนี้นะฮะทุกคนดูนะครับนี่คือแชมพู
ปิดผมขาววิธีการใช้นะคะคุณลูกค้าไม่ต้องไปสระผมก่อนไม่ต้องไปเปลืองขั้นตอนนะคะไม่ต้องเสียเวลาเข้าห้องน้ำสระผมไดผมโนไม่ต้องก่อนอาบน้ำผมแห้งๆแบบนี้กดออกมาผสมกันแบบนี้ได้เลยแล้วก็ป้ายไปเลยหมักทิ้งไว้ครบเวลาเข้าห้องน้ำอาบน้ำสระผมเลย
ระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบห้านาที
นะคะ อ่า
ขอไปคุยเรื่องธุรกิจชีวิตที่เปลี่ยนตัวของคุณนัทที่สามารถทำให้บอกว่ากลายมาเป็นนักธุรกิจร้อยล้านในวัย
ยินดีค่ะ ได้เลยค่ะ
สี่สิบ ได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อ่า คุณนัทครับ
ค่ะ
โซฟาคนมีตังค์นี่มันนุ่มจังเลยนะครับ
<laughs> ก็ก็นิดนึงค่ะก็ให้สมฐานะนิดนึงนะ
<laughs> อ่า นี่ห้องทำงานนะฮะ
อ่า
ซี อีโอ
ค่ะ
ดูดีแคร์มานั่งตรงนี้ นานขนาดไหนแล้วครับ
เก้าเดือนค่ะค่ะ
ยอดปีที่ผ่านมาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสามล้านปีก่อนหน้านั้นสามสิบห้าล้าน
จาก สามสิบห้า ล้านขึ้นเป็นหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสามล้านค่ะ
ในช่วงที่มีวิกฤตการณ์โควิด
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมานะฮะ โควิดอาจก็ทำหลายคนก็ต้องเปลี่ยนธุรกิจ
ค่ะ
หลายคนก็ต้องโดนมา
ใช่ค่ะ
โดนอะไรไปบ้าง
โอ้โหคือหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะช่วงช่วงก่อนหน้าโควิดแล้วกันเนาะแต่ว่าโชคดีที่ว่าเราพลิกตัวทันไหวตัวทันเอาวิกฤตรอบๆตัวเราแล้วก็เอาปัญหารอบๆตัวเรานี่แหละมาสร้างเป็นโอกาสโควิดที่ผ่านมาก็เลยทำอะไรเราไม่ได้
ก่อนจะเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน
ค่ะ ค่ะ
เป็นหนี้สิบล้านเครียดไหม
ค่ะ เป็นหนี้นะเชื่อว่าทุกคนเครียดหมดละค่ะ
อืม
แต่เป็นหนี้ก็ต้องใช้ไงคะนะคะ
ไปโดนอะไรมาผ่านมาได้ยังไง
ก็คือจริงๆช่วงอย่างที่บอกว่าก็น่าจะต้องช่วงวิกฤตก่อนโควิดแล้วล่ะค่ะก็อาจจะมีในเรื่องอย่างที่รู้ๆอะค่ะบ้านเราอะค่ะก็มีหลายๆอย่างได้รับผลกระทบนะคะนัทเองก็ทำธุรกิจนำเข้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ความงามนะคะทีนี้เนี่ยพอเรานำเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นในช่วงซึ่งอยู่เข้าจุดเริ่มโควิดหลายๆธุรกิจปิดตัวลงไงออเดอร์ที่สั่งไปก็เก็บเงินยังไม่ได้แล้วทำยังไง
ฮะ อ๋อก็
ก็คลินิกเขาปิดเขาจะเอาเงินไหนมาจ่ายให้เราอะคะ
ก็เป็นสิ่งที่โดนร่วมกัน
ก็โดนร่วมกันใช่
ครับแต่สิ่งที่มองเห็นก็คือว่าแต่ก่อนอาจจะทำธุรกิจกับอันคนรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
คราวนี้ละเรามาโฟกัสตลาดใหม่อีกอันนึง
ใช่ ใช่ จริงๆแล้วเนี่ย inspiration หลักๆเลยแรงบันดาลใจที่ทำให้นัทปิ้งไอเดียนี้ขึ้นมาเลยคือสามีเพราะเขามีหงอกนอกเหนือจากเส้นผมขาวของเขาที่มีหงอกแล้วเนี่ยเคราเขาด้วยทีนี้พอไปย้อมเสร็จปุ๊บผมตัวเองก็เสียด้วยสามีก็แพ้กลิ่นน้ำยาย้อมผมด้วยก็ต้องทนไงคะคุณสามีเธอต้องทนนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เลยทำเองซะเลย
นะคะ ก็เลยทำเองก็เลยค่อยแบบคิดค้นนะคะก็มีทุนอยู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเริ่มก็ค่อยทำขึ้นมานะคะจริงๆกว่าจะเกิดดูดีแคร์ได้เนี่ยเราทดลองมาเป็นปีนะคะ
ครับ แต่สิ่งที่อยากจะเรียนรู้กับคุณนัทมากกว่าก็คือว่าในวัยแบบนี้สี่สิบบวกลบอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะท้อใจแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกหมดไฟแล้ว
ค่ะ
รู้สึกว่าเราไม่สามารถเป็นธุรกิจร้อยล้านได้แล้วแต่ทำไมคุณนัททำได้ในวัยที่ขนาดนี้และยังคงมีไฟอยู่เสมอ
พยายามมองวิกฤตทุกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้นะคะของทุกๆอย่างอะค่ะสำคัญสุดคือเราจะไป รอให้มี inspiration จากคนอื่นอะนัดว่ามันไม่โตหรอกไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ it doesn't matter you how old you are นัทจะบอกคำนี้เสมอว่าไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ขอแค่ใจคุณสู้คุณจะต้องเห็นทุกๆวิกฤตที่มันมีอยู่มันจะต้องมีโอกาสซ่อนอยู่ในนั้นคุณจะต้องลุกขึ้นมาสู้ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนอันนี้คือสิ่งสำคัญที่นัทมีนัทอาจจะเป็นคน
ครับ ครับ
positive think เลยทำให้มันลุกขึ้นมาสู้มันมองเฮ้ยมันต้องมีสิอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างนี้เราจะต้องหา Product อะค่ะที่ที่ตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาให้กับคนได้จริงๆอะและที่สำคัญสุดมันจะต้องคิดไปอีก step หนึ่งไงว่ามันจะต้องมีการ repeat หรือการซื้อซ้ำหรือใช้ต่อเนื่องได้
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนธุรกิจเดิมที่นัททำมันเป็นการซื้อครั้งเดียวแล้วจบ
พร้อมจะเปิดเรื่องราวเหล่านี้ให้กับผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนแบบ dropship
เรารู้ว่าในยุคนี้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คนน่ะจะเอาเงินมาลงทุนเยอะๆนัทว่ามันไม่ make sense
อยากจะเป็นตัวแทน dropship ของดูดีแคร์ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
อ่ะโอเคค่ะเรามีสอง step นะคะอันดับแรกนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่มีทุนแต่อยากเป็นตัวแทนนะคะมีค่าสมัครสามร้อยบาทค่าสมัครสามร้อยบาทอายุหนึ่งปีอันนั้นบอกอย่างนี้นะคะในหนึ่งปีแรกเราจะ train คุณคุณขายได้เรามีสื่อต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ารีวิวการใช้งานจริงหรือคลิปโฆษณาคลิปทีวีอะไรที่เราไปออกคุณเอาไปใช้ได้แล้วคุณขายได้คุณส่งออเดอร์เข้ามาให้กับบริษัทบริษัทจะเป็นผู้แพ็คให้จัดส่งให้แล้วคุณก็จะจ่ายในราคาซึ่งเป็นราคา dropship ราคาหลังบ้านที่เรามอบให้กับคุณแล้วคุณก็ไม่ต้องส่งอยู่บ้านรับออเดอร์ส่งมาในระบบที่เราได้เซตไว้แล้วแล้วอีกหนึ่งแบบนะคะสำหรับท่านใดที่พอจะมีทุนหน่อย
เออ
อ่ะนะคะจ่ายมา หนึ่งพัน บาทรับสินค้าไปเลยห้าชิ้นเอาไปขายเลยเลือกเลยในเก้ารายการนี้เลือก
ก็ห้าสีไปเลย
ห้าสีไปเลยหรือจะเอาเซตบำรุงจะเอา hair tonic ไปลดผมร่วงให้คุณตาห้าสีเนี่ยคละกันไปได้เลยห้าชิ้นเนี่ยจ่ายมา
เออ
หนึ่งพัน บาทในครั้งแรกนะคะคุณก็รับสินค้าไปห้าชิ้นแล้วคุณก็เอาไปขายได้เลยหนึ่งชิ้นราคาปลีกสี่ร้อยเก้าสิบบาท
งั้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นไหนก็แล้วแต่อยากจะมีดูดีแคร์อยากจะซื้อมาใช้อยากจะสมัครเป็นตัวแทนอยากจะทำ
ใช่ค่ะ
dropship ติดต่อที่ไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะ ไลน์ แอดนะคะ แอด DoDeeCare นะคะมี at sign ข้างหน้านะคะแล้วก็ แอด ดูดีแคร์ นะคะหรือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด ห้า สี่ สี่ สอง นะคะ
อ่าน้องตูนมาแล้ว
อ่าใช่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เรียบร้อยค่ะ
โอ้
เรียบร้อยนะคะโชว์
เนี่ยต้องให้คุณนัทผู้สันทัดกรณี
<laughs>
ขาวหายไปไหม
ใช่หายเกลี้ยงค่ะดูได้เลย
เป็นไง ทำเองใช้เองแล้วรู้สึกไงครับ
ใช้ง่ายค่ะ ไม่มีกลิ่นฉุน
มั่นใจไหม
อ่ะคุณก้องคุณก้องเมื่อกี้นะเห็นคุณก้องถามย้ำนัดมากว่าผมเสียไหมผมเสียไหมอ่ะจับดูค่ะ
นี่ ครับ ไม่เสีย
นุ่มไหมคะ
นุ่ม
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเนี่ยคือจุดเด่นของสินค้าเราค่ะ
อ๋อและนี่คือธุรกิจฮะของคนไทยธุรกิจที่มีอยู่จริงเพื่อปิดผมขาวสำหรับคนรุ่นใหญ่
ใช
แต่ทุกๆคนทุกๆวัยสามารถมาร่วมทำธุรกิจกับดูดีแคร์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
มากๆเลยนะครับคุณนัทครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ